ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุดอู้อู้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ เกมอัปเดตมาเมื่อคืนนะครับ ตอน5ทุ่มผมไม่ได้เล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าคนเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือเช้าวันเสาร์นะครับ คนเล่นอยู่ล้านหกตอนอัปเดตผมว่าน่าจะหลายล้านอยู่นะ คือเรียกว่าตอนนี้คู่แข่งของ Grow a Garden เลยนะฮะเกมนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันก็ตาม นั่นคือดูบิ๊กดูบิ๊กนี่ขาขึ้นจริงๆช่วงนี้บิ๊กเกมนี่คือแบบตอนนี้กำลังนั่งเศร้า จะทำยังไงกับชีวิตต่อดี เรามาในอัปเดตใหม่นะฮะ อัปเดตนี้เครื่องนี้ยังอยู่ Bubblegum เหมือนจะเปลี่ยนแผ่นป้ายตรงนี้ อ๋อเป็นลาวาเหรอ lava spin มีว่าแล้ว <laughs> อ๋อเป็นออก้า ออกาเล่หรือออกาละล่ะ เป็นออก้าที่เป็นลาวา แล้วก็มี lava blaster เป็นเครื่องมือใหม่ ส่วน Secret Brainrot God Mythic Mythic มีมาใหม่ตัวหนึ่งตัวนี้ Brainrot God นี่มาใหม่ ตัวเดิมยังไม่ได้เลยสองตัวฮะ Brainrot God Secret Secret ก็มีมาใหม่ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็จักรยานด้วยตัวหนึ่ง มีหลายตัวที่ยังไม่ได้ เพราะออกมายากมาก เหลือที่ว่าง2ที่3ที่โอเค เก็บเงินก่อน เอาละ มาที่ร้านค้า เหมือนเดิมใช่ไหม boost เพิ่มโชค lucky block ก็ยังอยู่นะฮะ เหมือนเดิม ของข้างล่างก็เหมือนเดิม เพิ่มโชค15นาที แล้วก็เพิ่มโชคคูณ4อีก15นาที 1,000 เหมือนเดิม เต็มแล้ว โอเคครับ มันยังดูเงียบเหงาอยู่นะ คือเขาจะเน้นอีเวนต์เยอะๆตอนที่อัปเดตใช่ไหมแต่มันอัปเดตดึกอ่ะนี่ขนาด boost ไปแล้วยังไม่เห็น mythic สักตัวเลยฮะ ความเค็มก็ยังเหมือนเดิม โอ้ โอ้ลาวามา อีเวนต์ลาวามาโอ้ เป็นครั้งแรกที่เห็นอีเวนต์ที่แบบไม่ได้นับถอยหลังเวลา พื้นเป็นลาวาก็จะติด mutate ลาวาใช่ไหม นี่ไงลาวา โอ้ประตูไฟครับ ขอแบบ Brainrot God Brainrot God Secret คือถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงอัปเดตนี้พอมาเล่นแล้วไม่เจอเลยอีเวนต์ไม่เคยเจอเลย นี่ก็โดนไฟบางตัวติดบางตัวไม่ติด แล้วแต่ความทนทาน อีเวนต์มีเวลา15นาที อ่ะรอดูสิ จะมาสักตัวไหม เพิ่มเงินให้เท่าไหร่ดูจากเจ้า นูบกระแดะเจ้านูบให้1นะฮะ ถ้าติดลาวาเท่าไหร่ โอ้โห Secret Secret โอ้โห6 ล้าน6เท่าเหรอ6เท่าใช่ไหมตัวนี้ให้ล้านหนึ่งเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับ <laughs> แต่ตัวเก่าแต่ยังดีที่ติดลาวานะ ยังโชคดีที่ติดลาวา นี่6 ล้านราคา210 ล้าน ตัวปกตินี่1 ล้าน6เท่าฮะ ไปรอต่อ ตัวแรกมาแล้ว เรียบร้อย Secret ลาวาโอ้ มาอีกมาอีกมาอีก จงมาจงมา ตัวใหม่ตัวใหม่เจ้านกสตรอเบอรี่ มีตัวอื่นด้วยใช่ไหม Legendary อะไรอย่างนี้ยังไม่เจอนะฮะตัวใหม่ ที่ไม่ใช่ความหายาก Mythic Brainrot God Secret คือตัวละครเยอะขึ้นไงอัปเดตมามันก็ออกยากขึ้นเขาน่าจะมีปุ่มเร่งอันนี้ได้แล้วอ่ะเร่ง speed เร่ง speed ในการเดินเพิ่มจำนวนในการ spawn เพราะว่ามันยากขึ้น โอ้ติดลาวาแล้วตัวเรืองแสง ตอนนี้คูณเยอะที่สุดก็ยังเป็น rainbow นะฮะคูณ10 rainbow ไม่มีเครื่องทำ rainbow แล้วนะฮะรอแบบสุ่มอย่างเดียว สุ่มผ่านประตูมาเป็น rainbow ทุกอย่างคือการสุ่ม นี่ก็ลาวาฮะ ติดไฟมานี่ตัวธรรมดา Brainrot God ยังไม่เจอ จีราฟาเซเลเตรไม่ติดลาวา มีหมวดหมู่ลาวาไหมมีโอ้ ตอน Bubblegum ไม่มีลาวามี candy ไปแล้วอ่ะ candy อ๋อแสดงว่า candy ไม่มาแล้วเหรอเอาแล้วที่เก็บ candy ไว้คือก็หายไปหมดเลยใช่ไหม <laughs> อยากจะไปก็ไป มีลาวา candy คูณแค่เท่าไหร่นะคูณ4ใช่ไหม ลาวาคูณ6เยอะกว่าอ๋อ mythic ตัวใหม่ครับ เป็นโก อันนี้ก็ตัวใหม่ครับ epic ฮะอะไรนะซาลามิโนเพนกวิโนเพนกวินเพนกวินเดินเท่มากแล้วก็โกริโลวอเตอร์เมโลโนดิโล เจ้ากอริลล่าแตงโม นี่เหมือนหุ่นยนต์แหละ ถ้าเดินเหมือนหุ่นยนต์เลยกอริลล่าเพนกวินมา ระดับ mythic นะฮะให้เงิน10,000ราคา3 ล้านอ๋อนี่มีการชกอกโอเค thank you เป็น golden ทั้งคู่ thank you thank you ขอบคุณสำหรับ index ทั้งคู่เลยนะ เอาละไปรอต่อ Bubblegum นี้ จริงๆถ้าเกิดเปิดเครื่องก็ เปิดดีไหมเอาเปิดไปก็ได้ ให้เขาเดินผ่านเครื่องหน่อย10 นาที พอดีเลยลาวา ลาวาเหลือ8 นาที จะได้เป็นลาวา Bubblegum ก็ยังโอเคนะได้ secret ลาวามาตัวหนึ่งโอ้ ลาวากาสตูกาสตูนิตา เฮ้ยได้แต่ตัวเดิมอ่ะ ลาวากาสตุกาสตุนิตาไม่ติดลาวา น่าจะต้องลบนะเจ้าวัวเก็บ โอเคไปรอต่อ อีก1 นาทีประตูลาวาจะหมดไป เราจะได้เพิ่มอีกไหม Secret มา2ตัวนะฮะวันนี้ถือว่าโอเคนะ2รอบที่เล่นไปครั้งก่อนนี่คือไม่เจอ Secret เลย รอเป็นชั่วโมงชั่วโมง Brainrot God ยังไม่เจออ๋อเจอจิราฟาเซเลเตร ตัวเดิมเหมือนเดิม แสดงว่าเป็นตัวที่แบบ common มากเจ้าช้างกับจีราฟเนี่ย2ตัว โอ้อ๋อเจ้าเพนกวินเมื่อกี้ นี่คือร่างจริงของเพนกวินครับ <laughs> ให้ดูน่ารักดีตัวนี้ ร่างจริงเพนกวินเพนกวินอะไรนะ ซาลามิโนอ๋อซาลามี่ ใช่ไหมซาลามี่ ซาลามี่เพนกวิน อีก20วิครับ อีเวนต์ก็จะหมดไป spawn อีเวนต์อื่นมาหน่อยสิอีเวนต์เดิมๆเก่าๆอ่ะหมดแล้วครับผม ประตูลาวาไปแล้ว เรียบร้อยปกติถ้าเกิดเป็นอีเวนต์ที่นับถอยหลังเวลาเนี่ยก็รอชั่วโมงหนึ่ง อะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะฮะ เอามา3ก่อนก็ได้มา สุ่มมา3ก่อน เบาๆกันวันนี้เบาๆกัน โอ้ยเกือบได้เครื่องลาวา เครื่องพ่นลาวา เงิน แล้วก็ เงินใช่ไหม เงินครับผมโอเค Lucky Block Mythic มีมาเพิ่มไหม Mythic เราได้ครบหมดแล้วนะฮะ แต่อันนี้เป็นโก อันนี้เป็นโก10 นาทีเอามา เต็มแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้า rebirth แล้วรอบหน้า rebirth จริงแล้ว ไม่อยากลบเลยลบเจ้าวัวไปเจ้าวัวตราลาเลโลตาลาลา Brainrot God ตัวที่2ของวันนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็น mutate นะครับก็เราแค่เดินเล่นแล้วกันนะตาลาเลโลตาลาลา อีก3 นาที boost เซิร์ฟ บวกอีก15เป็น18ใช่ไหม ยังไม่เจอตัวใหม่เลยฮะ Brainrot God Secret Mythic เจอแล้วเรียบร้อยไป mythic แต่ว่าเราเจอเป็น golden นี่ golden โกโกแฟนโตอิลิเฟนโต golden ตัวที่3 Brainrot God โอ้นี่ตัวธรรมดามาแล้วกอริโลวอเตอร์เมโลโน ไป ราคา3 ล้านให้เงิน 8,000 thank you อ๋ออันนี้เปิดได้แล้ว mythic gold นะฮะมาเป็นตัวไหน ร่างโก เจ้านกเลี้ยงไม่มีนี่แหละ พูดปุ๊บมาปั๊บ อ่ะยืนไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน อีเวนต์อื่นมาบ้างก็ได้นะ นั่งรอตั้งนานเนี่ยมาอีเวนต์เดียว ตัวใหม่ไม่มาเลยครับ Brainrot God Secret ตัวใหม่ของรอบที่แล้วก็ยังไม่มาครับ Secret ตัวอย่างเงี้ยก็ไม่มาเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย ร่างรวม ไม่เจอเลย เครื่องบินตัวใหม่ก็ไม่มา นิวเคลียร์ ไม่มีหวังเลย หาเจอยากมากอ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้มา Secret Lava ตัวนี้นะฮะ และตัวอื่นๆเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลัง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ